เพื่อนๆวันนี้เยตะจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายนู่นเห็นไหมตรงนู้น รั้วบ้านเยตะ นี่เยตะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายนี่ตรงนี้เขาปลูก มันอะไรนะมันฝรั่งนู่นหมู่บ้านเยตะอยู่ทางโน้น เนาะ นี่ วันนี้เยตะจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกาย อากาศไม่ดีเลยยังหนาวอยู่ นู่นเพื่อนๆเยตาไปถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวเยตาเดินตามวิ่งตามวิ่งตามจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เดี๋ยวไปต่อนะเดี๋ยวไปต่อ ให้เพื่อนๆมันฝรั่งเขาเวลาเขาปลูกเขาจะยกร่องแบบนี้เห็นไหมเขาจะยกร่องแบบนี้ พอดีทางโน้นเขา ร่อง ไปขวางไปทางโน้นเยตามองไม่เห็นอันนี้มันไปทางนี้เยตาก็เลยถ่ายให้ดู เห็นไหมนู่นหมู่บ้านเยตาเห็นไหมเห็นโบสถ์ไหมนู่นโบสถ์ นู่นโบสถ์ นี่เยตาเดินมาอีกหมู่บ้านหนึ่ง ประมาณเกือบ2 กิโลเมตรหรือ2 กิโลเมตรไม่รู้ อีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่มันอยู่ด้านนี้ นี่แถวๆนี้มีต้นเชอรี่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนี่ เนาะทางนี้เขาปลูกอะไรไม่รู้เยตายังไม่รู้นี่กังหันลมที่เยตามองมาจากบ้านเยตาเห็นไหมเพื่อนๆเนาะ ได้ไปต่ออีกได้ไปต่ออีกใช่ไหมเพื่อนๆนี่ดู เขาปลูก Kartoffeln ไอ้มันฝรั่ง สวยเนาะ มีแต่คนถามว่าทำไมเยตาไม่ขายดูนี่ทางเยตามาเดินนี่ มีแต่ อันนี้ต้นสาลี่นะเพื่อนๆไอ้ลูกแพร นั่นด้านโน้นก็มีเต็มเลยนะอยู่ตามทางอยู่ชนบทมันก็อย่างนี้แหละใครเขาจะซื้อเพื่อนๆ อันนี้ถนนนี่นะ มีทั้งลูกแพรมีทั้งแอปเปิลมีทั้ง เชอรี่เยตายังเคยมาเก็บเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเพราะว่ามัน <laughs> บ้านเยตามันมีอยู่ครั้งหนึ่งไม่มีเยตายังเคยมาเก็บเลยแถวๆนี้นะ แต่มันสูงมันเก็บไม่ได้หรอกเพื่อนๆเยตาก็แค่มาเก็บกินเวลาเดินมากับเพื่อนๆเยตานี่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเยตายังเก็บกินเลยมันต้นสูงมันไม่รู้จักปีนมันบ้านเราหรอกพวกฝรั่งนั้นก็ใช้แต่บันไดเก็บ เนาะ จะไปต่อ เพื่อนๆดูไหมแดดมันจะออกแล้ว ตะวันจะตกดินแล้ว นี่ ต้น อะไรนะ สาลี่ เห็นไหม นนมุมบ้านเยตะเดินกลับแล้วนี่ มันยังหนาวอยู่เพื่อนๆมันยังหนาวอยู่ความจริงเดือนนี้มันไม่หนาวเดินออกมาแล้วนะ ได้เดินออกแล้วไม่ได้ออกกำลังกายอยู่ในห้องแต่ว่ามันหนาว วันนี้แหละวันครั้งแรกที่เดินออกมาเดือนนี้ปีนี้ นะ จ้าเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อต้นเชอรี่เชอรี่นี่ เชอรี่ทั้งนั้นเลย นี่ เชอรี่ทั้งนั้นเลย ขายข้าวสาลีให้เพื่อนๆดูเห็นไหมเหมือนหญ้าเลยเนาะเหมือนข้าวเลยเนาะข้าวสาลี นี่ ข้าวสาลี ไร่ข้าวสาลีนู่นเห็นไหมรั้วบ้านยายตะนู่น ไร่ข้าวสาลี เนาะเดี๋ยวไปต่อกันเพื่อนๆเพื่อนยายตะจะถ่ายไอ้ดอกสีเหลืองๆให้เพื่อนๆดูเห็นไหม มันออกดอกแล้ว ไอ้มันแก่แล้วมันแก่แล้วเดี๋ยวยายตา จะดูเอาเม็ดมันให้เพื่อนๆดูนะเม็ดมัน นี่ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมมันโดนลมมันก็ปลิวไปเรื่อยแล้วมันก็จะ ไป <laughs> เม็ดมันมีเม็ดมัน นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเม็ดมันนี่ เยอะเลยนี่ <laughs> ของเล่นเด็กๆสมัยก่อนๆเด็กๆอยู่นี่นะเขาเล่นกันเพื่อนๆ <laughs> นี่ สีเหลืองๆนะ ที่เอาไปทำน้ำผึ้งนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมเม็ดมันเยอะแยะเลย ตามกำแพงหมู่บ้านนี่ยายตะกลับแล้ว ยายตาจะเดินไปบ้านนู้นบ้านยายตาอยู่ทางโน้นยายตาเดินมาจากทางโน้นแหละเมื่อกี้มาทางนี้มาเอาของ แล้วก็จะเดินกลับบ้าน ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้ก็มีแค่นี้แหละมาเล่นกีฬากัน <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง